ยอมรับสภาพ โก้ นฤเบศร์ อดีตพระเอกยุค 90 ผัดหมี่เลี้ยงชีพ โก้ นฤเบศร์ อดีตพระเอกดังยุค 90 ยอมรับสภาพงานในวงการไม่แน่นอน มีนักแสดงใหม่เกิดขึ้นทุกวัน งานละครหดจนต้องหันมาลุยธุรกิจส่วนตัวและผันตัวเองไปทำงานเบื้องหลัง มีความสุขกับชีวิตพอเพียง เป็นพระเอกชื่อดังในอดีตที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับโก้ นฤเบศร์ ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ถือว่าเจ้าตัวโด่งดังมากๆ เป็นทั้งพระเอกและนายแบบ มีงานละครภาพยนตร์เดินแบบ เล่น MV เพลงต่างๆมากมาย และผลงานที่ถือว่าสร้างชื่อให้เขาสุดๆ ก็คือเวลาในขวดแก้ว ฝากฝันไว้เดี๋ยวจะเลี้ยวมาเอา มณีราวและอีกมากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปมีนักแสดงใหม่เกิดขึ้น ทำให้โก้ต้องเฟดตัวเองออกมาทำธุรกิจส่วนตัวและทำงานเบื้องหลังแทน จนหลายคนมองว่าเป็นดาราตกกระป๋อง ก่อนหน้านี้โก้ นฤเบศร์ได้มาเปิดใจผ่านทางรายการดังบันเทิง 34 ว่า คำว่าดาราตกกระป๋องนั้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งตนเข้าใจว่าคลื่นลูกเก่าไป คลื่นลูกใหม่ก็มา ซึ่งตนไม่ได้หายไปไหนยังทำงานเบื้องหลังอยู่ แม้งานละครน้อยลงก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น แต่ด้วยที่ชีวิตไม่ได้เป็นคนฟุ่มเฟือย หรือติดภาพหรูหรา ทำให้ไม่ได้หมดตังไปกับสิ่งของไม่จำเป็น และเจ้าตัวยังเล่าอีกว่า นิสัยส่วนตัวไม่ได้เป็นคนที่สุงสิงหรือพูดคุยกับคนมากมาย และเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บ่อย อาจจะทำให้การติดต่อเรียกใช้งานลำบาก นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้งานหน้าจออาจจะมีไม่ต่อเนื่อง ซึ่งทุกวันนี้คำว่าอาชีพพ่อค้า ถือว่าเป็นกิจการหลักของตน เพราะทำมาหลายอย่างทั้งค้าครีมและค้าอาหาร ตอนนี้ก็ทำผัดหมี่โคราช ผัดไทยโบราณที่ตนเองชื่นชอบ นอกจากนี้ก็ยังบอกอีกว่า ทุกวันนี้ตนมีความสุขกับชีวิตพอเพียง อยู่กับภรรยาจอยพวงเพชรมากว่า 11 ปีแล้ว และเป็นคุณพ่อดูแลทายาท มีความสุขกับอาชีพที่ตัวเองทำโดยที่ไม่ติดว่าตนเองต้องเป็นนักแสดงอย่างเดียว สำหรับนฤเบศร์ จินปิ่นเพชรชื่อเล่นโก้ เกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2512 ที่กรุงเทพมหานคร มีพี่น้อง 3 คน โดยเป็นคนที่ 2 จบการศึกษาจากเทคโนโลยีบางกะปิ เข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักนำของมิ่งขวัญแสงสุวรรณ มีผลงานชิ้นแรกคือถ่ายแบบนิตยสารเปรียว เขาแสดงภาพยนตร์วัยรุ่นที่สร้างจากนวนิยายเรื่อง เวลาในขวดแก้ว ซึ่งโด่งดังอย่างมาก เขารับบทเป็นป้อม ได้ร่วมแสดงกับปวีณาชาลิฟสกุล และวาสนาพูนผล จากนั้นได้แสดงภาพยนตร์วัยรุ่นอีกอาทิ ฝากฝันไว้เดี๋ยวจะเลี้ยวมาเอา 2535 ป้อสำหรับบางวัน 2535 ด้านผลงานแสดงละครแสดงในมณีราวทางช่อง 7 โดยแสดงเป็นพระเอกคู่กับกมลชนกโกมลทิติ ส่วนผลงานเพลง เขาเคยออกผลงานอัลบั้มกับค่ายคีตาชุดจิตโก้ ปัจจุบันเขาแต่งงานกับพวงเพชรห้าวหาญจอย อดีตนักร้องนักแสดง แต่งงานเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2549 มีลูกชาย 2 คนนั่นเองค่ะ